ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force ช่องที่ประวัติศาสตร์มาพบกับเสียงคำรามของการบิน และที่ซึ่งเครื่องบินที่ถูกลืมในอดีตได้กลับมามีชีวิตผ่านเรื่องราวที่สร้างพวกมันขึ้นมา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในยุคนั้น เครื่องบินเจ็ตที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินใบพัดสู่ยุคเจ็ต เรื่องราวของ De Havilland Vampire FB ศูนย์จุดห้าสอง เครื่องบินขับไล่ที่ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยและมีบทบาทสำคัญในการปูทางสู่ยุคเจ็ตของการบินทหาร แวมไพร์ถือกำเนิดขึ้นในอังกฤษในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเครื่องต้นแบบขึ้นบินครั้งแรกในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ฝ่ายสัมพันธมิตรต่างเร่งรีบในการพัฒนาเจ็ตเพื่อตามทันนวัตกรรมของเยอรมัน เช่นแมสเซอร์ชมิตมี สองร้อยหกสิบสอง อังกฤษจึงต้องการเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่เรียบง่าย เชื่อถือได้และสร้างได้รวดเร็วเพื่อแข่งขัน บริษัทเดอฮาวิลแลนด์ผู้สร้างชื่อจากเครื่องบินทิ้งระเบิดไม้มอสกิโตจึงเข้ามารับหน้าที่และสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นก็คือเครื่องบินเจ็ตขับไล่ขนาดกระทัดรัด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเดอฮาวิลแลนด์โกบลินที่ล้ำสมัย การออกแบบแวมไพร์แตกต่างจากเครื่องบินทั่วไปอย่างชัดเจน มันไม่มีหางปกติแต่ใช้การออกแบบแบบ twin boom หางคู่ยื่นออกมาจากปีกทำให้ดูทันสมัยเกินยุคตัวลำสั้นและเกือบกลมโดยห้องนักบินอยู่ใกล้กับจมูกเครื่อง เนื่องจากเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ด้านหลังนักบิน ส่วนหางทั้งสองก็ยื่นออกไปเพื่อรองรับแผ่นหางแนวนอน นักบินหลายคนที่พบมันครั้งแรกอาจมองว่าหน้าตาแปลก แต่การออกแบบนี้ทั้งใช้งานได้จริงและมีประสิทธิภาพสูงสำหรับเทคโนโลยีในเวลานั้น แม้แวมไพร์จะเข้าประจำการช้าเกินไปที่จะได้รบในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มันก็กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตที่สำคัญที่สุดในยุคหลังสงคราม มันเป็นเจ็ตขับไล่ลำที่สองที่เข้าประจำการในกองทัพอากาศอังกฤษ ต่อจากกลอสเตอร์เมตอร์แต่เมตอร์นั้นใช้เครื่องยนต์คู่และโครงสร้างแบบดั้งเดิม ในขณะที่แวมไพร์เล็กกว่าเบากว่าและขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เพียงเครื่องเดียว ทำให้บำรุงรักษาง่ายและสะดวกต่อการส่งออก ซึ่งต่อมาช่วยให้มันแพร่หลายไปทั่วโลก Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง คือรุ่นขับไล่ทิ้งระเบิดที่ออกแบบสำหรับลูกค้าต่างประเทศโดยเฉพาะ อักษร เอฟ บี ย่อมาจาก fighter bomber เครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดอาวุธระเบิดและจรวดเพิ่มเติมจากปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ทั้ง สี่ กระบอกในจมูกมันคงไว้ซึ่งคุณสมบัติเดิมที่แข็งแรงและเรียบง่าย แต่ปรับแต่งให้เหมาะกับกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินเจ็ตที่อเนกประสงค์และเชื่อถือได้ในยุคที่เทคโนโลยีการบินก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว กองทัพอากาศไทยเป็นหนึ่งในผู้ที่จัดหา Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง การนำ Vampire เข้ามาใช้งานหมายถึงก้าวกระโดดสู่ยุคเจ็ตของไทย มันไม่เพียงให้ความเร็วและอำนาจการยิงที่เหนือกว่าเครื่องใบพัดในอดีต แต่ยังเป็นเวทีฝึกอันล้ำค่าสำหรับนักบินไทยในการปรับตัวเข้าสู่โลกของการบินด้วยเครื่องเจ็ต เสน่ห์ของ Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง สำหรับกองทัพขนาดเล็กคือความสมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะ มันไม่ใช่เจ็ตที่เร็วที่สุดในโลก ไม่มีเรดาร์หรืออวิโอนิกล้ำสมัยเหมือนรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่มันมีคือความทนทานความง่ายในการซ่อมบำรุงและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมในระดับความสูงต่ำ นักบินที่เคยขับมักบอกว่ามันบินได้นุ่มนวล ควบคุมง่ายและเป็นสะพานที่ดีสำหรับก้าวต่อไปสู่เครื่องบินเจ็ตที่ซับซ้อนกว่า ในเชิงเทคนิคแวมไพร์ถือว่าทันสมัยมาก ในยุคนั้นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ De Havilland Goblin สาม มันทำความเร็วได้ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินกว่า สี่หมื่น ฟุต และพิสัยรบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภาระอาวุธอาวุธหลักคือปืนใหญ่ฮิสปาโน ยี่สิบ มิลลิเมตร สี่กระบอกติดตั้งที่จมูกพร้อมจุดแขวนใต้ปีกสำหรับระเบิดหรือจรวด ทำให้มันมีศักยภาพจริงในภารกิจ fighter bomber ความสำคัญของแวมไพร์อยู่ที่บทบาทการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคใบพัดกับยุคเจ็ต นักบินที่ฝึกกับแวมไพร์ได้เรียนรู้พื้นฐานของการบินเจ็ต ก่อนจะย้ายไปขับเครื่องบินที่เร็วและซับซ้อนกว่า เช่น Hawker Hunter หรือ North American เอฟ แปดสิบหก Sabre ในแง่นี้แวมไพร์คือห้องเรียนบินบนท้องฟ้าที่สร้างนักบินยุคเจ็ต generation แรกให้กับกองทัพทั่วโลก ประวัติการใช้งานของ Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง ไม่ได้จำกัดแค่ไทยหรืออังกฤษแต่มันถูกส่งออกกว้างขวางกว่า สามสิบ ประเทศ เช่น สวิตเซอร์แลนด์ อินเดีย นอร์เวย์ และแอฟริกาใต้ แต่ละประเทศใช้ Vampire เป็นเครื่องเจ็ตประจำการลำแรก จึงถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์การบินของพวกเขา ในสนามรบแวมไพร์มีบทบาทจำกัดแต่ก็มีช่วงสำคัญมันถูกใช้งานในตะวันออกกลางช่วงสงครามปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยทั้งฝ่ายอาหรับและอิสราเอล ซึ่งบางครั้งถึงขั้นเจอกันเองในอากาศ ทำให้แวมไพร์เป็นหนึ่งในเครื่องบินไม่กี่แบบที่เคยสู้กันทั้งสองฝ่ายในการรบเดียวกัน แม้มันแสดงศักยภาพได้ดีแต่มันก็ถูกพิสูจน์ว่าล้าหลังอย่างรวดเร็วเมื่อเจอกับเจ็ตปีกกว่าที่แรงกว่า อย่างไรก็ตามคุณค่าของแวมไพร์ไม่ได้อยู่แค่ในชัยชนะแต่มันคือเครื่องบินที่เปิดประตูสู่ยุคเจ็ตให้กองทัพอากาศมากมาย มันเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความทันสมัยของชาติ อีกสิ่งที่น่าทึ่งคืออายุการใช้งานของมัน แม้บินครั้งแรกตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่มันยังถูกใช้ในกองทัพบางประเทศจนถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นพิสูจน์ความแข็งแรงขององค์การออกแบบและบทบาทที่มันยังคงเติมเต็มได้ แม้เครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่จะแซงหน้าไปแล้ว รูปร่างของ Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง ก็เป็นที่จดจำได้ทันทีหางคู่กับลำสั้นทำให้มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นักประวัติศาสตร์การบินมักบอกว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายในยุคสงครามโลกและความล้ำยุคที่กล้าทดลอง สำหรับกองทัพอากาศไทย Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้าสอง คือก้าวสำคัญขององค์การเข้าสู่ยุคใหม่ นักบินไทยที่ขับ Vampire คือผู้บุกเบิกการบินเจ็ตในประเทศ ถ่ายทอดความรู้และทักษะไปยังรุ่นต่อไป ทุกวันนี้ Vampire FB ศูนย์จุดห้าสอง ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์และงานแสดงการบิน เสียงหวีดเฉพาะตัวจากเครื่องยนต์โกบลินและรูปร่างที่แปลกตายังคงทำให้ผู้ชมประทับใจ มันอาจไม่เร็วเหมือนเครื่องบินยุคใหม่ แต่ก็ยังเปล่งรัศมีแห่งตำนานที่ไม่มีวันจาง ที่ Saim Force เราเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้ควรค่าแก่การจดจำ เพราะมันเชื่อมโยงเรากับอดีตทั้งด้านเทคนิคและด้านมนุษย์ Vampire FB ศูนย์จุดห้าสอง ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรโลหะ แต่มันคือสะพานเชื่อมระหว่างยุค ครูฝึกนักบินและสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า และนี่คือเรื่องราวของ Vampire FB ศูนย์จุดห้าสอง เครื่องบินที่อาจไม่ได้เร็วที่สุดหรือทรงพลังที่สุด แต่เป็นหมุดหมายสำคัญของการบินทางทหารทั่วโลก ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางสู่ประวัติศาสตร์การบินกับ Vampire FB ศูนย์จุดห้าสอง หากคุณชอบการเจาะลึกตำนานการบินแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Saim Force เพื่อพบกับเรื่องราวของเครื่องบินในตำนานที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับท้องฟ้าอีกครั้ง